สนับสนุนโดย
เราพร้อมหล่อเลี้ยงทุกชีวิตบนโลก เอเชียนกรุ๊ป
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ Newsroom ห้องข่าวเศรษฐกิจค่ะ วันนี้เราพบกันวันจันทร์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พบกับคุณโอบักบัน คุณไอซ์อาชวิน และดิฉันฟางวิลาสินีค่ะ
ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับคุณผู้ชมพบกับรายการ News Room ห้องข่าวเศรษฐกิจ เราจะนำเสนอข่าวสารให้คุณผู้ชม รู้ทันล้วงลึกทุกมิติด้านเศรษฐกิจและการลงทุนครับ
ค่ะ วันนี้ในช่วงแรกนี่มีความอัดแน่นหน่อยนะคะสำหรับเนื้อหาของข่าววันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดท่องเที่ยว
ครับ อืม
ที่จะเปิดเป็นเฉพาะนะพี่โอเป็นแบบ
ครับ
special นะคะที่จะทำให้การท่องเที่ยวของเรานั้นพยายามที่จะกลับมาได้ในช่วงหลังเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่กรุงเทพธุรกิจนำมาเสนอนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องอื่นอีกสักสองเรื่องคุณผู้ชมเดี๋ยวได้ติดตามกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อ่า ครับ อืมเป็นเรื่องราวที่เป็นการพยายามของภาคเอกชนนะครับ ที่จะขับเคลื่อนให้รัฐบาลได้หาทางดึงรายได้จากภาคการท่องเที่ยวเข้ามาประเทศให้มาก